สสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Apex Legends กันนะครับ
This is your champion.
วันนี้
Quit your whinging and fight.
ผมจะมาเล่นแรง
Guess I'm the jump master.
ครับ
Knew it would fall to me eventually.
ใช่ หลังจากที่ผมไม่ได้ลงวิดีโอมาสองอาทิตย์ก็
Desperation.
ไม่มีวิดีโอจะดองแล้ว ก็เลยต้องหาอะไรทำเพื่อเพื่อที่จะมีลงวิดีโอมาลงครับ มันจำเป็นจริงๆ อันนี้ก็ถือว่าเป็นคอนเทนต์อีกอันหนึ่งนะครับ ที่ผมคิด ได้
Here we go, mates. Let's get messy.
Apex เนี่ยตอนถ้าตอนแรกๆ ตอนที่ผมทำช่องแรกๆเนี่ย ผมเล่น Apex ก็ค่อนข้าง ไม่ได้ยินดีกว่า
Could have something good here.
มันเป็นเรื่องปกติครับถึงเพื่อนจะปล่อยให้ผมไปอยู่คนเดียว จริงๆโหมดแรงไม่ควรแบบถอยห่างจากเพื่อนนะครับ เพราะว่า มันจะไปช่วย
Got our first worm food, compadres.
เพื่อนไม่ทันนะครับ แต่ว่า เรามาถ่ายวิดีโอนี่เนาะ เห็นไหมครับ เราเจอปืนแล้วคุณผู้ชม มันเป็นเรื่องปกติคุณผู้ชมมันเป็นเรื่องปกติคุณผู้ชมก็ชินอะเนาะเดี๋ยวก็ชินใช่ไหมเสียงเสียงเสียงเข้าป่ะ เสียงดังไหมอะคุณผู้ชม คุณคุณผู้ชมได้ยินเสียงผมป่ะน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 ะได้ยินไหมผมผมผมไม่เป็นไรใช่ไหม
We're already in the ring.
โอเค
Found an extended energy mag here.
ดีไหม ถ้าเกิดใช้
Level three.
ปืนมันชื่ออะไรวะ คอมพาวโบ
Ready, set, go!
ชื่อเท่ไหมผมเออใช่คุณผู้ชมครับ ผมลืมเลยอ่ะ วันนี้อ่ะ ไม่มีอะไม่มีอะขี้เกียจเปิดละ
Champion eliminated.
And your next champion is right here.
เอา เอาชิล
Must go faster!
เพราะว่าเราน่าจะตัดไปตอนแบบยิงกันเลยเนาะใช่ไหมผม คนดูเขาไม่ดูแบบอะไรวะ อะไรอ่ะ ไม่ใช่ใบไม้ใช่ไหมที่เขาเห็น
Hit the ejector seat.
โอ้ไม่ใช่ใบไม้ใช่ไหมใช่น้องเงา มันเป็นแค่เงานะครับคุณผู้ชมอ๋อไม่ดิเรา ไม่
Keep eyes on the new kill leader.
Thinking this place has already been sacked.
โอเคเพื่อนเราเจอศัตรูแล้วครับคุณผู้ชมอย่าคิดมากอย่าคิดมาก ไม่เจอจริงเปล่าวะ ตอนนี้ผมยังไม่เจอเกาะอะไรดีๆนะ
Extended heavy mag here. Level two.
ไม่เจียโมดีกว่า เพราะว่าผมควรจะหาพวก เอ่อ optic ติดปืนน่าจะดี scope เหรอ scope ไหมหรือเขาเรียก optic ดีเขาเรียกอะไร optic นี่ของ snipe เนาะ scope เหรอ
We're not the first to run through there.
เหรอ
Yo, could use optics for a marksman.
optic optic โอเค optic optic เดี๋ยวเราจะเรียกว่า optic แล้วกันเนาะ
New kill leader appointed.
Oh, we've got a new kill leader. <laughs> I love this place.
ผมว่า เราจะเอาแพลตินัมภายในวิดีโอเดียวเลยแล้วกันเนาะคุณผู้ชม ไม่น่าได้นะเอ๊ะแล้ว
Bad guy black market here.
เอา domination ไหมผมคิดว่าไง อืม เพื่อนผมมาเลยคิดไงวะคุณผู้ชมควรใช้ domination ไหม ใช้ก็ดีว่ะ เพราะตา
<laughs>
อืม
Nothing does me better than an L M G.
เออ ไม่ไม่เป็น ว้าวไม่ใช่ลองโบแล้วครับ ผมเปลี่ยนใจแล้ว เราจะมาใช้ Mastiff แทนดีกว่า แล้วชุดเกาะบะหมี่
Warning. Ring closing.
We're already inside the ring? Damn.
กระสุนเยอะ หน่อย
I could have used a good run. Extended sniper mag here. Level four.
คุณไม่ได้ใช้กระสุนจริงไหมระเบิดมีกี่ก้อน ก้อนเดียว โอเค โอ้อืม เครียดแล้วครับ
Energy ammo here.
ผมเครียดมากเลยเนี่ย เพราะว่า
Compadres, heavy ammo here.
ถ้าให้ผมเล่าเรื่องนี้มันเศร้าอยู่นะ
Enemy real close.
ผมจะเล่าให้ฟังก็ คือ
About time we got ourselves a fight.
ผมมีการบ้าน ที่มาถ่ายผมรีบถ่ายนะ
Arc Star! Throw an Arc Star!
มันอยู่ไกลนะคุณผู้ชม ดูสิ เพื่อนผมมาอาร์คสตาร์ว้าว หวังผลได้มากเลย
Engaging!
เอาจริงเหรอ
I saw someone, and I don't think they're selling cookies.
แหมมันเอาจริง
Mira, someone's out there.
จริงๆเราไม่ควร
They're far.
ผมก็ว่าบางคนก็ควรบวกนะ
Be careful. E M P incoming. Damage. Ah, I'm hit!
Tossing up some amped cover.
Grappling.
Frag out!
Grenade! Go, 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 go!
Putting up some amped cover.
หยาบเลย
Taking fire!
I'm
Reloading. Down one. Firing! I'm down.
Giving my shields a recharge. Reloading. Don't shoot that way. Take down an enemy.
Got trouble here.
Reloading. Charging my shields.
เฮ้ยพูดจริงจังเลยพอดี
Now you good. Up and at 'em.
โอ้ยเนี่ยเออผมพูดคำหยาบไปขอโทษเลยนะครับพอดีมันจริงจังไปหน่อย
Mm, healing up. Hold on.
Charging on my shields.
เดี๋ยวเราดูสแกนแล้วตาตาแล้วเราตา ตาเนี่ย
Hitting the eject button. Got the banner. Should head to the beacon. Oh, look.
จำแพด ไป
Someone wandered into our safe space.
Fancy going this way.
It's go time!
โคตรแบบจริงจังอ่ะผมรู้สึกแบบมัน กดดันยังไงไม่รู้อ่ะตอนผมยิงแล้วแบบผมกลัวแบบผมจะฆ่าใครไม่ได้อ่ะจริงๆมันก็ฆ่าใครไม่ได้เลยดีที่ผมมี
Healing up. Hold on.
domination นะเนี่ยถ้าเกิดผมไม่มีก็ตามเดือนตามกาม
Evo shield here. Level two.
เฮ้ยยิงกันแล้วเหรอ อุ้ยผมพูดคำ
Just spotted someone out there.
หยาบอีกแล้วโทษโทษโทษครับคุณผู้ชมโทษ
Faster, faster, faster!
แม่มันติดเป็นนิสัยเว้ย <laughs> ใช่ใช่ ใช่
Here I come, back from the sky.
ทางที่ดีนะครับไม่ควรบุกตามสัญชาตญาณผมนะเราควรบุก ฐาน
Hit the ejector seat.
ไม่ดิปล่อยมันตายไหมเอาวะไปเป็นตี้ท้ายก็ถือว่า
Oh no, there's another squad. I have been down. Down another one. Hostile close.
Enemy taken down. I'm cover for you, mates.
And then there were two. Nobody could run. Taking fire. Reloading. Yo, got an airstrike coming down. Oh, that whole squad.
Reloading. I'm cover for you, mates. Getting attacked by another squad.
นะอืมครับคุณผู้ชมตัวตาย แน่ เอ้าตายเหรออ๋อเร็วจัง นะครับคุณผู้ชม วิดีโอก็มีล้อเล่นครับไม่ได้มีเพียงเท่านี้ครับ อ๋อ เอ่อ อืม อันนี้แหละเราถ่ายแค่นี้ครับคุณผู้ชมขอบคุณครับที่รับชมนะครับ
โหยสัส